ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องโปเกมอน เคเบิร์สกันนะคะ
หนึ่งกล่องมีทั้งหมด สามสิบ ซองนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าแม่ค้าจะเปิดได้อะไรบ้าง เอาเปิดแล้วโชว์ด้วยสิ
อืม
อ่าออกอะไรโชว์ โอเค ใบที่หนึ่ง
ใบที่หนึ่ง ฉัน
ไม่รู้
รู้มากเลย อ๋อ
ซองไข่เอาซองขยะใส่ในนี้นะ
เก็บ
จะได้ไม่ปลิว
อื ม แล้วสุ่มใบไหนเนี่ย มีปะ
ไม่มีใช่ไหมไม่ฟอยอ่ะไม่ฟอยก็คือไม่มีรวมเลย
ไม่มีเออไม่มี อืม อืมเพียง ว้าว อะไรเนี่ย
โอ้ แม่ค้าไม่โชว์เลย
คืออะไรอ๋อ
อ่า
ลืมลืมลืม
ได้เป็น เอ อาร์ นะครับ เป็น อาร์ต ซูนาบา
อืม
เอ อาร์ สวยๆ โอ้อ่า
อืม อืม
บันกิลาสครับ แบบ อาร์ โอ้โอ้โอ้กล้องสั่น
เพียง อะไรอ๋อ โอ้
อืม
ยังไม่ได้นี่เลย
ฟุคุริน
ไม่รู้จักตัวละครนะ
แม่ค้าอยากเปิดเล่นเฉยๆเลยครับ
อืมอะไร อู้
โอ
คืออะไรอะ
้ สวยสวยสวย ครามิงโก้ เป็น เอ อาร์ ครับ นกเป็นคล้ายๆนกฟลามิงโก้อ่ะ
อืม โอ้ โอ้อ่าใบไหน อันนี้คืออะไรอะคะ
อุ้ย โอ้
คืออะไร
แม่ค้าเปิดได้ ยู อาร์ ครับ ว้าวว้าวว้าว
ราคากี่ อืม ว้าวเหรอ โอ้อันนี้ไม่มีเลย อืม โอ้ใบทองแล้วเหรอ มีทองกว่านี้อีกไหม มีทองกว่านี้อีกไหมเนี่ย
งอมาเลยนะใบนี้
อื ม เออ อืม
ใส่ซองไป
นี่คืออะไรอ่ะ
อ๋ออันนี้ธรรมดา
เราไม่รู้
เลนโทรา
อืม โอ้อันนี้คืออะไรคะ
อ๋ออันนี้เป็น อี เอ็กซ์ ครับ สอง อาร์ เดคานุจัง
อืม อืม
พ่อค้าเอาติ่งลู่ไปใส่ซองมาครับ โปเกมอนตัวนี้ชื่อติ่งลู่
อืม ถึงลูก มีทองกว่านี้ไหม
แม่ค้าแกะไม่ว้าวไม่เวอร์เลย แม่ค้าแกะเงียบมาก
ว้าวคืออะไรเนี่ยไม่รู้ ลุ้นลุ้น
วาทโกะ
อืม มีทองกว่านี้ไหมขอทองกว่านี้หน่อยได้ไหมคะ
มานิรา โอ้ มานิราก็น่าสนใจนะครับใน turn ฝ่ายเราเมื่อโปเกมอนนี้ออกจาก bench มาที่ตำแหน่งต่อสู้ ใช้ได้หนึ่งครั้งเลือกโปเกมอนพื้นฐานบน bench ของฝ่ายตรงข้ามหนึ่งตัวสลับโปเกมอน นั้นกับโปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้ว้าว โอ้
วันนี้
ฟอเรทอส โอ้สวยสวยสวย พวกสายความสามารถเยอะเหมือนกันนะครับวงนี้ ใช้ได้หนึ่งครั้งต่อ turn เมื่อใช้แล้วจะทำให้โปเกมอนนี้หมดสภาพ เลือกการพลังงานอ่า พืช
อืม
ได้สูงสุดห้าใบจากสำรับฝ่ายเราติดโปเกมอนฝ่ายเราตามใจชอบว้าว โอ้ สายความสามารถแดงเยอะมากเลย
ตั้งใจเปิดอย่างเดียว ตั้งใจเปิดอย่างเดียวค่ะ
แม่ค้ามุ่งมั่นมาก
ว้าวอะไรนี่อะไรนี่
อ๋อนี่ตัวเดียวกันแต่ว่าอันนี้เป็นแบบเป็นแบบแพงกับแบบถูก
อ๋อ อ๋อแบบ
ติ่งรูปแบบธรรมดาครับ
แต่ราคามันเหมือน
อืม ใช่
คนละราคา
ตึงดึงว้าวว้าวว้าว
ว้าวอันนี้อะไร
อ๋อนี่ ปลาทองครับ นี่คือปลาทอง เป็นปลาแต่ว่าธาตุไฟ
อ๋อ อืมเราจะสู้ค่ะเพื่อใบสีทอง เมื่อไหร่จะเจอเนี่ย โอ้
แต่แต่พอออกใบนี้แล้วเปอร์เซ็นต์จะออกอีกก็ยากแล้ว
ย ยากแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
เอา นี่ก็จะจะ
อ๋อ
อันนี้เกินไป
โหยากแล้วงั้นน่ะ
ใช่ ไม่เป็นไรเรา
ใบนี้เท่าไหร่เนี่ย
สนุกสนุก
ตั้งพันหนึ่งเลยนะ เอาจะไม่มีแล้วเหรอ โอ้ไม่มีเลยอ่ะ จริงๆด้วย อืม
แม่ค้าเปิดแบบ <laughs> มุ่งมั่นมาก
เอ้าทำไมไม่มีเลยอ่ะ อันนี้ได้ไหมอันนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ ออกใบทองมาแล้วก็จะ ท้ายๆก็เลยจะเงียบนิดนึงนะครับ
อ๋อ
เอาใส่กล่องใส่กล่องโอเคโอเค เอามายัดมา ไม่เป็นไรร่วงเลย
หมดแล้วล่ะ หมดแล้วจริงๆ
สองซองสุดท้าย
เพียง
แม่ค้าไม่คุยกับผู้ชมเลย
โอ้อันนี้คืออะไร
โอ้นี่ของสะสมสวยๆ
นี่
ราคาถูก เฮราครอส Full Art ครับ เอ อาร์
สุดท้ายแล้วค่ะ
ซองสุดท้าย
เงี้
เรียบร้อย เงียบกริบครับ ตั้งแต่ติ่งลูก ยู อาร์ ออกก็เงียบเลย ไม่มีอะไรแล้ว
บ๊ายบาย